สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านผู้ติดตามนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะคะ น้องๆที่ถามพี่แชมมาว่าอยากจะให้พี่แชมรีวิวมหาลัย Saint Mary's University นะคะ ที่น้องบอกว่ามหาวิทยาลัยที่นี่ไปเปิดบูธนะคะ โปรโมทที่เมืองไทยเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ เป็น track นะคะ เป็น running track นี่ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะลานวิ่งของมหาลัยนะคะ ใครที่เป็นคนชอบสายกีฬานะคะ เขาก็มีลานวิ่งให้ขนาดใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ชมจะพาทุกท่านนะคะ ดูกันอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าตอนที่ชมถ่ายอยู่นี่ ชมมาถ่ายวันเสาร์นะคะ เออคาเฟ่ก็ปิดแล้วอีกอย่างนะคะ ประกอบกับช่วงโควิดด้วยนะ ก็ ตอนนี้มันก็ประมาณเออ จะห้าโมงแล้วค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็คือ เราก็ถ่ายให้เพื่อนๆเห็นรอบนอกอะนะคะ นะ เพราะว่าน้องๆถามนะคะแชมมาบอกพี่แชมช่วยรีวิวมหาลัยให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวแชมจะพาดูข้างใน บริเวณรอบนอกก่อนนะคะ แต่ถ้าเข้าข้างในช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวแชมจะต้องใช้เอ่อบัตร นักศึกษาแท็บเข้าไปอะแล้วตอนนี้มันก็จะ มันเย็นแล้วอะเพื่อนๆนะคะ ก็ไม่รู้จะโชว์อะไรให้เพื่อนๆได้ดูกันอะนะคะ แล้ววันเสาร์ด้วยก็ เออนอกจากว่าห้องสมุดห้องสมุดวันเสาร์ปิดห้าโมงเย็นนะคะ โชว์ลานกีฬาด้วยกันค่ะ ไว้วันหลังหรือกันวันธรรมดาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แชมพามาดูอีกรอบนะคะ เดี๋ยววันนี้พาดูตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพี่แชมพาดูต่อนะคะ ลานกีฬาลู่วิ่งซึ่ง กว้างมาก คาเฟ่ไม่เปิดนะคะ นี่เป็น นี่เป็นมุมนะคะ หมานั่งเล่นโต๊ะนะคะ โต๊ะไม้นั่งเล่น แต่ชอบจงลานวิ่งจังเลยอ่ะ นี่ก็เป็นนะคะ ร้านคาเฟ่เล็กๆนะคะ ไม่เปิดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้ยังไม่เปิดนะคะ โควิดทำทุกอย่างบ้งค่ะ ก็คือ เอ่อ ณ วันที่แชมถ่ายอยู่ก็คือ ใดๆยังไงนะคะ ตามกฎของอังกฤษเลยข้างในคุณไม่สามารถนั่งกินได้นะคะ นอกจากว่านั่งพื้นที่ข้างนอกเท่านั้น แต่วันเสาร์เนี่ย ไม่เปิดนะคะ เพื่อนๆค่ะ แต่ว่าก็น่ารักดี มีเมนูหลายเมนูเลยนะคะ น้องๆที่ถามพี่แชมมานี่ นะคะ เป็นนี่ ก็จะเป็นของกินทั่วไปอะแต่ว่า เอ่อ คิงสตัน มหาลัยคิงสตันก็มีอะนะคะ มี Starbucks ด้วยที่คิงสตัน แต่ที่นี่ไม่มี Starbucks ข้างในนะคะ อืม นี่เราไม่ได้คอมมิชชั่นนะ เอฟ ซี จ๋า แต่ว่าเนื่องด้วยน้องๆ ถามพี่แชมมา พี่แชมก็พามาดูนะคะ นี่เป็นมุมนั่งเล่นนะคะ แต่ว่าบรรยากาศดีอ่ะเพื่อนๆ นี่คือบริเวณด้านหลังนะคะ ฉันว่าฉันจะเข้าไปห้องสมุดหน่อย พาเพื่อนๆไปดู แต่ว่าดูโดยรอบดีกว่า นะ นี่นะคะ ตึกก็น่ารักน่ารักดี นี่คือ main campus นะคะ campus หลักของที่นี่ เดี๋ยวห้องสมุดเราค่อยมาวันหลังดีกว่า เพราะว่าเหลือครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านด้วยที่รัก ห้องสมุดก็เหมือนกันทุกที่มีหนังสือ ชอบตรงตึกอะนะคะ แล้วก็บรรยากาศน้องๆ อืม นี่ด้านข้างกันนะคะท่านผู้ชมก็เป็น Strawberry House นะคะ เป็น Strawberry Hills House เป็น เอ่อ สถานโบราณสถานนะคะท่านผู้ชมขามันเชื่อมกันได้ค่ะ นี่เดินออกทางนี้ แต่ว่าเดี๋ยวฉันจะพาไปทางนู้นดีกว่าขี้เกียจ ออกทางด้านหน้า ตรงนี้ทางเดินออกข้างหน้านะคะ แล้วก็ เป็นทางเข้าห้องสมุดด้วยนะคะ Library Study Hub นะคะ ท่านผู้ชม คือห้องสมุดใหญ่มาก นี่คือส่วนของห้องสมุดนะคะ แล้วก็ theater ค่ะ อันนี้เป็นจุดนะคะ ล้างมือค่ะโควิด มีไว้ให้นักศึกษานะคะ canteen ค่ะท่านผู้ชมโรงอาหารแต่คนต่อคิวเยอะมาก แชมเลยไม่พาเข้าไปนะคะ นี่คือเมนูค่ะ เมนูอาหารโรงอาหารที่อังกฤษนะคะ สู้โรงอาหารไทยไม่ได้ค่ะท่านผู้ชม ไม่คุ้มค่ากับการต่อคิวนะคะ นี่ก็นะคะเป็นที่บอกนะคะว่าไปตรงไหนนะคะแผนที่กำหนดว่าไปตรงไหน นี่เป็นห้องสมุดค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้นะคะ บัตร คือมหาลัยที่นี่นะคะท่านผู้ชมคือจะต้องใช้บัตรนักศึกษาเท่านั้นนะคะ ในการเข้าแล้วก็ออกนะ ทุกๆทุกๆตึกเลยท่านผู้ชมค่ะ Security อะค่ะ เพื่อความปลอดภัยของนักศึกษานะคะแล้วไม่ให้คนนอกเข้ามาวุ่นวายด้วยนะคะ ก็น่ารักดีค่ะแต่ว่า ก็จะดูว่าของกินมีอะไรแต่เรารู้ว่าของกินที่อังกฤษอะมัน มันไม่ได้น่ากินอะไรนะคะ เออ นี่ก็คือแคนทีนคนเยอะมากเพื่อนๆ นักเรียนนะคะ ต่อคิวกัน อาหารก็ซื้ออาหารไทยบ้านเราไม่ได้ อันนี้พื้นที่นั่งข้างนอกนะคะ อันนี้ก็จุดจอดจักรยานค่ะ นะคะ แต่นะคะความเห็นส่วนตัว เอ่อ ฉันมองว่าน้องๆที่จะมาเรียนอังกฤษเนี่ยนะคะ เราจะต้องดูหลายปัจจัยนะคะ ในการเลือกมหาลัยอ่ะเดี๋ยวพี่จำจะนั่งแล้วเดี๋ยวพี่จำจะอธิบายให้ฟังนะคะ วันนี้หน้าสดมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับน้องๆนะคะ ที่ถามพี่แชมมาว่ามหาวิทยาลัยที่ Saint Mary University Twickenham เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ บอกตามตรงว่าถ้าจะให้พี่แชมบอกว่าดีหรือไม่ดี พี่แชมไม่สามารถตอบให้ทุกๆท่านได้ เพราะว่าพี่แชมไม่รู้ว่าน้องแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ย น้องมาเรียนสาขาอะไรวิชาอะไร แต่จะให้บอกในมุมมองทั่วๆไปอะนะคะฉันมองว่า location มันน่ารักนะคะ แล้วมหาวิทยาลัยเขาค่อนข้างมีชื่อนะคะ ไม่ได้เลวร้ายค่ะ ก็ก็แนะนำค่ะ แล้วที่สำคัญเนี่ย คนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่จะส่งลูกมาเรียนที่ Saint Mary University ที่ลอนดอนทวิกแฮมเนี่ย เขตทวิกแฮมเนี่ย ไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวฉันจะพาไปดูรอบนอกเนี่ย บ้านคนรวยๆ บ้านหลังใหญ่ๆ เต็มไปหมดเลยค่ะนะคะ แล้วติดกับแม่น้ำเทมส์ด้วยเพื่อนๆนะคะ แล้วที่สำคัญถ้าน้องอยากเข้าลอนดอนไปช้อปปิ้งก็รถไฟนะคะสองสถานีด้วยกันนะคะ สถานีแรกเดินลงไปทางนี้นะคะ ก็จะเป็นเอ่อ Teddington Station เดินขึ้นไปทางนั้นก็จะเป็น Twickenham Twickenham Station เนี่ยก็จะมีเอ่อ รักบี้ stadium นะคะ สนามกีฬาแข่งขันรักบี้ที่เป็นดังมากมีชื่อเสียงระดับโลกนะคะ นั่นแหละท่านผู้ชมแล้วลงมหาวิทยาลัยเนี้ยเขาก็มีนะคะ ใครที่เป็นคนชอบการกีฬานะคะลู่วิ่งเบลเลอร์เลยค่ะนะคะ facilities เนี่ยเยอะมากห้องสมุดนี่คือแบบเวอร์วังอลังการนะคะ บอกว่า คิงสตันเราเทียบได้ไหมแต่คิงสตันคิงสตันมหาลัยเก่าที่ฉันเรียนนะเพื่อนๆก็ก็ตึกใหม่เขาก็ทำออกมาก็คือโอนะเพราะว่าสมัยตอนที่ฉันเรียนน่ะตึกใหม่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะตึกใหม่ยังไม่สร้างนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือโอเคแต่ว่าที่นี่เนี่ยแนะนำเลยค่ะนะคะส่วนเรื่องคอร์สว่าจะดีไม่ดีเนี่ยพี่แชมจะบอกว่าน้องจะต้อง search ใน Google อะนะคะนะแล้วมันจะมีเว็บไซต์ซึ่งเป็น forum นะคะที่เด็กฝรั่งเขาจะจอยกันอย่าง Student Room อะนะคะอืมแต่พี่แชมจะแปะไว้ให้นะคะลองอ่านดูนะคะรีวิวนะคะว่าคอร์สนั้นๆเนี่ยดีหรือไม่นะคะคนที่เขาจบไปแล้วเนี่ยเขา ให้ feedback อะไรยังไงนะคะ อืม ส่วนเออถ้าจะให้มองในมุมมองของคนไทยคนอังกฤษคงต่างกันนะคะคนไทยเราบอกตามตรงเลยว่าคนไทยเราขอให้ได้วุฒิจบมาจากอังกฤษเถอะกลับไป ฉันเชื่อนะว่างานต้องมีรออยู่เพียบนะคะ อืมแต่ที่นี่เนี่ยก็คือเขาจะต้องดู นอกเหนือจากว่าคุณต้องจบมหาลัยแล้วอะเออสิ่งสำคัญไปมากกว่าอื่นใดกว่า qualification ของมหาวิทยาลัยที่นี่เขาจะดูประสบการณ์ค่ะ แล้วก็ความสามารถในการทำงานนะคะ นั่นแหละเอาดูรอบนอกดีกว่านะคะนั่นแหละ student room น้องต้อง ต้อง research เอาเองพี่ไม่สามารถที่จะตอบให้ได้กับทุกๆคนนะคะบอกตามตรงบอกตามความจริงเลยแล้วไม่ได้มาขายคอร์ส ขายโปรใดๆของ Saint Mary University Twickenham ค่ะ นี่คือป้ายรถเมล์นะคะ หน้ามหาลัยก็จะมีป้ายรถเมล์ค่ะ นี่บ้านหลังเบลเลอร์เบลเลอร์เลยนี่ เห็นไหมคะบ้านน่ารักน่ารักแถวนี้ท่านผู้ชม ดูดิบรรยากาศใครบอก คุณจะหาหา feel แบบนี้ในลอนดอนไม่ได้นะคะในเซ็นทรัลลอนดอนหาไม่ได้นะคะ จะเข้าไปในตัวลอนดอนก็นั่งรถไฟแค่เวลาประมาณสี่สิบนาทีเองแต่ว่าโควิดอย่างนี้อยู่ตรงไหนก็บ้งเหมือนกันนะคะ นี่ดูบ้านหลังเบลเลอร์เลยรถเมล์ค่ะ นี่ค่ะ สะดวกสบายค่ะรถเมล์จอดหน้ามหาลัยเลยถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจเดินนะคะ เดินจากสถานีทวิคแฮมเนี่ยก็ ก็ประมาณสิบห้านาทีนะคะ สิบห้านาทีได้ยี่สิบนาทีไม่ถึง ประมาณนั้นแล้วแต่ขาใครยาวขาใครเล็ก แต่มันปลอดภัยมากค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ทวิคแฮมเดินไปประมาณครึ่งไมล์ค่ะ จากมหาลัยนะคะ นี่ก็เป็น สวน สาธารณะนะคะ นั่นค่ะ ตรงนั้นเป็นแม่น้ำเทมส์นะคะเพื่อนๆบรรยากาศ feel น่ารักน่ารักนะคะ ปลอดภัยมาก ฉันถึงชอบเนี่ยเดี๋ยวพา เอฟ ซี เดินไปดูแม่น้ำใกล้ๆหน่อย แล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะ <laughs> ต้นวิลโลนะคะวิลโล ต้นอโศกไหมภาษาไทย อโศกอินเดียไหม ดูดิค่ะ บรรยากาศน่ารักมาก มีนกอยู่ อะไรอ่ะ หงส์ตายเหรอ หงส์ตุยเหรอ เหมือนหงส์เลยอ่ะ น่าจะเป็นหงส์ตุยแน่เลย ใครอยากจะพายเรือก็พายได้นะคะ ถึงแล้วตรงนี้เป็นย่าน ของถนนนะคะ เขตของทวิคแฮมนะคะ ทวิคแฮม High Street นะคะท่านผู้ชมบริเวณของ King Street นะคะ ก็ ในตัวเมืองทวิคแฮมเลยค่ะเพื่อนๆฉันเคยรีวิวแล้วนะคะ ถ่ายเคยถ่ายไปหลายคลิปแล้วแหละ ต้องย้อนกลับไปดูเทปเก่าๆนะคะย่านนี้ สถานการณ์โควิดนะนะคะ ทำร้านรวงต่างๆบ้งไปหมดค่ะท่านผู้ชม ก็ อย่างที่เห็นนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ เห็นปะ To let to let นะคะ เศรษฐกิจแย่ไปทั่วค่ะ นี่น่าจะเป็นร้านขายอุปกรณ์จักรยานนะคะ ปิดตัวไปแล้วค่ะ อันนี้เป็น coffee shop นะคะ Pound shop ค่ะ Poundland นะคะ ทุกอย่างหนึ่งปอนด์ นั่นก็ร้านนวดค่ะ นวดไทยค่ะ ร้านนวดไทยยังเปิดนะคะ ติดกันก็เป็น เค เอฟ ซี ค่ะ นวดเสร็จแล้วก็ไปกิน เค เอฟ ซี ต่อนะคะ นี่เลยค่ะ ย่านทวิคแฮมนะคะ คุณผู้ชม